สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม game killer นะครับ ก็เข้าไปที่ game killer เลยครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อมาก็ให้กดปุ่มนี้ครับ บนรูปค้นหานี่ครับ ต่อมานะครับ ก็ให้มาที่เกม ที่เราต้องการจะแฮกนะครับ ผมก็ต้องการเกมนี้ครับ ลดเสียงเสียงไม่ได้ยินนะครับ ก็เข้าไปที่เห็นพิมพ์เงินที่เรามีนะครับ ผมมีหนึ่งร้อยบาท ผมก็จะพิมพ์หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค้นหาไปนะครับ ถ้ายังไม่มีไอเทมก็เล่นไปก่อนนะครับ ซึ่งผมเล่นด่านนี้นะครับ โอเคครับ ผมมีห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับก็เพิ่มเลย ก็เงินที่เรามีนะครับ พิมพ์เงินที่เรามี ก็เพิ่มไปเลยครับ ผมก็จะเพิ่ม นี่นะครับ ก็โอเค เออ ผมลืมบอกครับต้องออกจากเกมก่อนนะครับ ไม่ต้องย้อนอย่างผมก็ได้นะครับ นี่ครับก็มาโปรแกรมนี้อ๋อ มาแล้วครับเงินมาแล้ว สมมติผมจะลดนะครับ ก็พิมพ์เงินที่ผมมี กดค้นหานะครับ นี่ ผมก็จะลดเงิน หรือจะเพิ่มก็ได้แต่ผมจะลดก่อน เหลือแค่นี้พอครับ นี่ครับ ห้าพันห้าร้อย นี่ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีเสียง รบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่า